สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่นหลักร้อยนะครับระยะยาว จำนวน4สูตรนะครับ เดินมาก็90 งวดนะครับ หลัก10ปักหลัก10ลงไปแล้วหลักหน่วยลงไปแล้วจับคู่แล้ว2ตัวบน จับคู่แล้วแต้มรวม2ตัวบนจับคู่ไว้แล้ว แต้มรวม3ตัวบนคลิปที่แล้วก็ลงไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ลงหลักร้อยบนเสร็จก็จับชุด3ตัวตรงกันเลยเดี๋ยวนะครับ ตัดด้วยแต้มรวมนะครับ1แต้มรวมเนี่ย แค่2แต้มก็น่าลุ้นอยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ต้องการสมัครสมาชิกช่องนะครับ ใช้ LINE ID ตามหน้าจอเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ หลักร้อยบนนะ วิธีการทำนะครับ จัดกันว่า วิธีการทำใช้หลักแสน1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักหน่วย3ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้ง หลักสิบหน้าที่2 3ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 4ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งบวก2ค่าคงที่5กับ5ได้0 9กับ4ได้3 3กับ2ได้5 5กับ8ได้3 3กับ4ได้7 7กับ3 7กับ6ได้3 3กับ2ได้5 5กับ2ได้7 7บวก2ได้9นะครับ9บวก3ตัวแรกนะครับได้2จากนั้นบวก1นะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับ9 2 3 4 5 6 7 8เลข5นะครับออก5 0 4เลข5ก็คือตำแหน่งหลักร้อยนะครับได้มาถัดมาก็ได้เลข5อีกนะครับถัดมาได้เลข3อีก3 3 6นะครับถัดมาได้0 0 4 1นะครับสูตรที่1นะครับงวดที่ผ่านมาก็4 7 8 9 0 1 2 3นะครับได้เลข2เป็นเลขหลักร้อย ถัดมาสูตรที่2กันเลย เดินมาระยะพอๆกันนะครับก็คือประมาณ80กว่างวดนะครับ สูตรที่2ใช้หลัก10 1ครั้งหลักหน่วย1หลัก10ท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลัก10หน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 2ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 4ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 2ครั้งหลัก10ท้ายที่2 2ครั้งบวก2ค่าคงที่เหมือนกัน4กับ2ได้6 6กับ1ได้7 7กับ9ได้6 6กับ8ได้4 4กับ3ได้7 7กับ8ได้5 5กับ6ได้1 1กับ4ได้5 5กับ6ได้1 1บวก2ได้3จากนั้นบวก1 5ครั้งนะครับ3 4 5 6 7 8จากนั้นบวก2นะครับ0แล้วก็บวก1 1ครับ ผลออก504ได้เลข5นะครับหลักร้อยถัดมาก็ได้เลข5ถัดมาก็ได้เลข3ถัดมาก็ได้เลข0นะครับ งวดที่ผ่านมาได้5 6 7 8 9 0 2 3นะครับได้เลข2เป็นตำแหน่งหลักร้อยนะ ต่อมาเป็นสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ สูตรนี้ใช้มาค่อนข้างจะนานแล้วเหมือนกัน2สูตรนี้นะ เรามาดูกันเลย ใช้หลักแสน2ครั้งหลัก10 2ครั้งหลักหน่วย3ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้ง หลักหน่วย หน้าที่1 4ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งบวก2ค่าคงที่เหมือนกันตัวนี้4กับ8ได้2 2กับ0ได้2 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 2กับ7ได้9 9กับ4ได้3 3บวก0ได้3 3บวก2ได้5นะครับ ได้5 6 7 8 9 0 1 2 3นับเรียงกันไปเลยนะครับได้5 9 3นะครับได้เลข5ถัดมา504ก็ได้5 503ก็ได้5นะครับ อันนี้ก็ได้3นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับส่วนนี้ลงมารู้สึกว่า จำไม่ได้แล้วกี่วัน ออก227นะ งวดที่127 128นะครับ ได้เลข2นะครับ เป็นเลขหลักร้อย128นะ ถัดมาสูตรที่4เมื่อกี้สูตรที่3ทีนี้ สูตรที่3นะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัวครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก4ค่าคงที่ตัวนี้2กับ9ได้1 1กับ0ได้1 1กับ6ได้7 7กับ0ได้7 7กับ7ได้4 4กับ3ได้7 7กับ4ได้1 1กับ0ได้1 1บวก4ได้5นะครับ ตัวนี้ก็เรียงตัวกันไปเลยนะครับ5 6 7 8 9 0 1 2นะครับได้593นะออกเลข5 504ก็5 503ก็5นะครับ วันที่ผ่านมาครับก็คือ227ส่วนนี้จะเดิน8ตัวเดินน้อย ก็83หมดนะครับ ได้เลข2นะหลักร้อย ครบทั้ง4สูตรแล้วนะ ย้อนหลัง เรามาดูงวดนี้กันเลย เดี๋ยวเราจะได้จับชุด3ตัวตรงกันเลยนะครับ บวกกันเลยนะครับวันที่85 2กับ2ได้4 4กับ1ได้5 5กับ8ได้3 3กับ5ได้8 8กับ5ได้3 3กับ4ได้7 7กับ6ได้3 3กับ7ได้0 8กับ2ได้0นะครับ ได้0บวก3นะครับ0 3 4 5 6 7 8 9นะครับ8 9 8ตัว0 3 4 5 6 7 8 9นะ สุดที่1นะ0 3 4 5 6 7 8 9ต่อมาสุดที่2กันเลย8กับ5ได้3 3กับ4ได้7 7กับ1ได้8 8กับ6ได้4 4กับ2ได้6 6กับ8ได้4 4กับ6ได้0 4กับ2ได้6 6บวก2ได้8นะครับ8 9 5 2 4 5ตัวนะ9 0 1 2 6 3 2 ได้ 5 ได้ 6 8 9 0 1 2 3 5 6นะครับ ตัวนี้นะ8 9 0 1 2 3 5 6โอเคนะครับต่อมา สูตรที่3 2กับ2ได้4 4กับ7ได้1 1กับ8ได้9 9กับ0ได้9 9กับ4ได้3 3กับ7ได้0 8กับ4ได้2นะครับ ได้2ตัวนี้เรียงตัวเลยนะครับ มัน8ตัวนะ2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9ถัดมาสูตรที่4นะ4กับ4ได้8 8กับ1ได้9 9กับ5ได้4 4กับ2ได้6 6กับ2ได้8 8กับ8ได้6 6กับ7ได้3 3บวก2ได้5นะครับ อันนี้ก็เรียงตัวเหมือนกันนะครับ ยาวหน่อยแต่ว่า9 0 1 2 3เลขเยอะกว่าเพื่อนสถิติเดินไกลกว่าเพื่อน5 6 7 8 9 0 1 2 3เดี๋ยว
<laughs>
โอเค ครบทั้ง4สูตรดูตัวชนกันเลย เลขทั้ง4สูตร ชนกันกี่ตัว เลข0ไม่มีสูตรนี้นะ เลข3ครบ เลข4สูตรนี้ไม่มี เลข5นี่นะครับ เลข6นี่นะครับ เลข7สูตรนี้ไม่มีนะครับ เลข8 3 5 6แล้วก็8ถัดมาเลข9มีครบนะครับ ชนกัน5ตัวนะครับ ก็คือ3 5 6 8 9อันนี้ผมต้องเสริมแน่เลยครับ ให้มันน้อยกว่านี้หน่อยเดี๋ยวผมเอาสูตรลงเข้ามาเสริมอีก เอาตามนี้ก่อนนะครับช่วงที่3 5 6 8 9นะเดี๋ยวเรามาจับชุด3ตัวบนกันเลย3ตัวบน ว่ากันที่ชุด2ตัวบนก่อน ชุด2ตัวบนนะครับ แต้มรวมเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาเสริมนะครับ ยังต้องเสริมนะครับ แต่นี่ก็คือถือว่าตีวงกว้างไว้ก่อนนะครับ ชุด2ตัวบนทั้งหลัก10หลักหน่วยที่เดินจากงวดที่แล้วทั้งหมดนะครับงวดที่แล้วที่ออก27ก็หลัก10ได้2หลักหน่วยได้7นะครับงวดนี้ก็ตามนี้เลย4ตัว4ตัวนะครับก็ทั้งหมด8ชุดนะครับ2 3 2 8 3 6 5 4 5 8 7 3 7 6 7 8ซึ่งเลขพวกนี้นะครับมาจากได้มาเด่นจากชุดแต้มรวม2ตัวบนนะผมเท้าความให้นะครับ ชุดพวกนี้ผมจะไม่ได้ตัดกับเลข10หน่วยบนนะครับ คือผมจะให้มันเป็นส่วนของปักหลักกับแต้ม รวมนะครับ แต่เราสามารถที่จะเอาหลัก10หน่วยบนเข้ามาได้ก็10หน่วยบนลงไปแล้วนะระยะยาวนะครับทั้งหมด ประมาณ6สูตรนะครับ เฉพาะ10หน่วยบนนะไม่เกี่ยวกับเลขบนหรือเลข ชุดอื่นๆนะ ถ้ารวมทั้งหมดก็ ที่ลงไป เบื้องต้นแล้วก็ประมาณระยะยาวทั้งหมด6 6 12 15 สูตรนะครับ เดิน70งวดถึง190งวดนะครับ เราสามารถเอามาเทียบได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมยกตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวยกไปที่ชุด3ตัวบนเลย นี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ นี่ก็คือมาสรุปที่ตรงนี้นะ จากนี้ แต้มรวม2ตัว3ตัวบนผมลงไปแล้วนะครับได้1กับ6นะครับแต้ม ได้แค่2แต้มนะครับ หลักร้อยเมื่อกี้ก็คือ3 5 6 8 9นะ เรามาจับชุด3ตัวตรงกันโดยใช้หลักร้อยเข้ามาข้างหน้านี้ แล้วเรามาหาเลขเด่นจากแต้มรวม3ตัวบนนะครับ มันได้เหมือนกับทางนี้นะครับ ถ้าทุกสูตรเดินต่อปกตินะครับ เราจะได้เลข3ตัวตรงนะครับ โชคดีที่ว่าแต้มรวมมันแค่2หลักนะครับใน2เลขนะครับ เราเริ่มกันเลยนะ เราสามารถเอาไปตัด ใช้สูตรเด่นทั้ง10 15 12 12 15 สูตรที่ผมลงไป มาจัดเป็น3ตัวบนได้นะครับ อันนี้ไม่ได้นั้นเลยอันนี้ยังไม่ได้ตัดอะไรทั้งสิ้นเอาแบบรวมๆให้ก่อนนะครับผมยังต้องสรุปให้อีกพอสมควรเลยแหละแต่นี้ผมรวมเลขปักหลักให้ก่อนนะ หลักร้อย3 5 6 8 9นะครับเริ่มที่2 3นะครับ มันก็ไม่กี่ชุดหรอกที่จริงแล้ว เพราะว่าจะตัดกับเลขชุด16นี้ด้วย3 2 3 5 2 3 6 2 3 8 2 3 9 2 3ต่อมาชุด28นะครับ3 2 8 5 2 8 6 2 8 6 2 8 8 2 8 9 2 8 9 2 8ต่อมา3 6 3 3 6 5 3 6ครับ 6 3 6 8 3 6 9 3 6ต่อมา54นะครับ354 554 654 854 954 58นะครับ358 558 658 3ตัวตรงนะครับ858 958ต่อไป73 373 573 673 873 973ต่อไป76นะครับ376 576 676 876 976 78นะครับ378 578 678 878 978 2 4 6 1 2 3 4 5 6 5 30 30 35 40ชุดทั้งหมดนะครับ เรามาตัดด้วยแต้มรวม3ตัวบนนะ ก็คือแต้ม1กับแต้ม6นะ ไล่จากลงมาอย่างนี้นะ แต้ม1กับแต้ม6นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่8แต้มอันนี้6แต้ม แต้ม1กับแต้ม6นะครับอันนี้7แต้มอันนี้8แต้ม อันนี้8แต้มอันนี้8แต้ม อันนี้0อันนี้8แต้ม อันนี้2แต้มอันนี้9แต้มอันนี้9แต้ม อันนี้0แต้ม อันนี้1แต้มนะครับ อันนี้9อันนี้4อันนี้1อันนี้6อันนี้ก็1อันนี้ไม่ใช่2แต้ม5แต้ม อันนี้2แต้ม อันนี้8อันนี้3อันนี้4อันนี้4อันนี้7อันนี้3อันนี้9ส่วนอันนี้4อันนี้3อันนี้5อันนี้8อันนี้5อันนี้1อันนี้5อันนี้7อันนี้6อันนี้6อันนี้2ครับ ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7ชุดนะครับ7ชุดตรงนะครับ1 2 3 4 5 6 7เอา8นะ2 4 6 7 8ชุดนะครับ8ชุดตรงนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ8ชุดตรงนะครับ ยังไม่ได้ตัดกับสูตรเด่นบนนะ ผมบอกเอาไปตัดกับชุดสูตรเด่นบนได้นะครับ ไม่ได้ตัดกับสูตรเด่นทั้ง15สูตรเลยนะครับ สูตรเด่นระยะยาว15สูตรไม่ได้ตัดเลยเอาแต่ชุดพวกนี้อย่างเดียว ส่วนชุดนี้นะครับ ผมใช้หลัก10หน่วยบนนะครับ ที่ลงไป งวดก่อนหน้านี้นะครับที่ได้72นะ ได้2ชุด แล้วก็สูตรเสริมชุดนี้เดี๋ยวผมจะสรุปตามหลังให้นะครับ วันนี้ได้คลิปนี้ได้สรุป3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนไปแล้ว2ตัวบนที่ออกมาที่แล้วด้วยตามปักหลักนะ ต่อมาก็เดี๋ยวชุดนี้แล้วก็ใช้เลขเด่นบนแล้วก็ใช้เลขเสริม นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเอาแต้มรวม2ตัวบนเนี่ยมี2สูตร3สูตรเข้ามา ตัดให้มันเหลือน้อยอีกนะครับรวมทั้งหลักร้อยด้วยนะครับ ชุดพวกนี้ ไปดูสูตรเลขเด่นแล้วเอามาตัดได้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ ผมบอกให้ได้เลย อาจจะเดินต่อก็ได้อาจจะเดินต่อทั้งหมดก็ได้หรืออาจจะหลุดสักสูตรก็ได้หรืออะไรก็ได้มันเป็นไปได้หมดครับ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เหลือเยอะนะครับ8ชุดเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อ๋ออีกเรื่องนะครับไอชุด2ตัวล่างนะครับที่ขอกันมานะครับวิเคราะห์2ตัวล่างหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างแล้วก็วิเคราะห์ล่าง เดี๋ยวผมก็จะจัดทำหลักให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยว ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวจะดูสูตรเข้ามาเสริมให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ